สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคนะ one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนห้าปีขาน ในวันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะเอ่อเพราะฉะนั้นนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นเจ็ดค่ำ นะก็คือฝันดีหรือร้ายเนี่ยก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด นะก็ฝันให้มันดีเข้าไป ฝันว่าได้เงินก็ได้เงิน ฝันว่าได้ทองก็ได้ทอง นะเออเพราะฉะนั้นก็เลขนำโชคอาจารย์ก็ได้ทำไปแล้วคุณก็ไปดูได้เลย นะครับนะคลิปคำพยากรณ์ต่างๆนู่นนี่นั่นนะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเออหลายคนที่สนับสนุนช่องรายการให้อาจารย์ ก็ขอให้รวยรวยรวยเป็นมหาเศรษฐีกันทุกๆคนเลย นะครับ แล้วก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเอง อย่านอนดึกเป็นสำคัญจำไว้เลย อย่านอนดึก นะเออไม่รู้พูดให้ใครฟัง <laughs> <laughs> อ่าพูดให้คุณฟังเนี่ย อย่านอนดึกนะสี่ทุ่มก็พอเต็มที่ นะครับเออแล้วคุณจะได้ไม่ง่วงเหงาหาวนอน นะเออเดี๋ยวก็จะพยายามนอนให้มันเร็วขึ้น นะแต่ถ้าแบบว่าถ้าหลักสูตรเล่นเร่งรัดนะ หลักสูตรหลักสูตรเร่งรัดเลยเนี่ย ถ้าคุณจะนอนแบบว่าให้เห็นผลเลยในคืนเดียว ให้คุณนอนตั้งแต่สองทุ่มจำไว้ สองทุ่มคุณนอนเลยคุณทำอะไรเรียบร้อยสองทุ่มคุณนอน แล้วพอคุณตื่นเช้ามาเนี่ยคุณจะรู้สึกแจ่มใส อันนี้มันแน่นอนเลยเพราะอาจารย์เคยลองแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ สองปีก่อน แต่แต่ตอนนี้ <laughs> นอนไม่ได้นะงานมัน ก็มาเรื่อยๆ <laughs> ไม่ต้องห่วง นะคลิปดูดวงชะตาเดือนเมษาเนี่ยจัดหนักจัดเต็ม แล้วบอกได้เลยว่าอาจารย์จะเปิดเผย นะเป็น ในเดือนนี้ ทั้งสิบสองราศี จะให้ดูช่วงที่พีคที่สุด เอ่อตั้งแต่ที่อาจารย์ทำใน YouTube อ่านะใน YouTube เอ่อที่มีลูกค้าติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ย นะ จะให้คุณเห็นเลย <laughs> ว่าเจ็ดวันเนี่ย นะ คือไม่มีวันไหนว่าง <laughs> เออเดี๋ยวจะยกเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างไม่ดูสักใบหนึ่ง เมื่อประมาณปีหกศูนย์หกหนึ่งประมาณนี้ เออหกศูนย์หกหนึ่งประมาณนี้ นะเออคือแหมคิวเนี่ยมันมันคิดดูสิมีลูกค้ามาจองคิวดูดวงกับชะตากับอาจารย์เนี่ย ยาวนานที่สุดเนี่ยนะสามเดือนนะจะบอกให้ นะสามเดือนเนี่ยโอ้โหช่วงนั้นพีคมาก ฮอต แต่พอเข้าโควิดมาก็ธรรมดา เออมันก็ลดน้อยถอยเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าตามปัน แต่ก่อนว่าแต่ก่อนวันฮิตฮิตเนี่ยนะ อาจารย์ดูเนี่ยร่วมสามสิบดวงอะวันหนึ่งนะวันหนึ่งสามสิบดวงอะช่วงเศรษฐกิจดีๆอะตอนนั้นอะ อ่าแต่ตอนนี้หลังโควิดมาก็ธรรมดา เออยี่สิบต้นๆ <laughs> นะเออปลาปลายปลาปลาย โอเคนะเพราะฉะนั้นคุณรอติดตามได้เลยเอออาจารย์กำลังหาข้อมูลอยู่อยู่ตรงไหนวะเออจะจะไปเอามาให้คุณดูสัก สักอาทิตย์หนึ่ง คุณจะได้เห็นว่ามันแดงฉาดไปหมดเลย <laughs> โอเค นะ อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาถึงเสียง เซียมซี่นะครับประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ เออสาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสาธุ รวย เออนะอันนี้ได้ เซียมซีใบที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะ โอ้โห ร้อนท้อง เอ่อ กินพริกจะบอกให้กินพริกนะ พริกขี้หนูนะ เอ่อ พริกขี้หนูเนี่ยกินพริก คือไม่กล้าเคี้ยวอ่ะ เป็นคน เป็นคนที่ไม่กินเผ็ดนะจะบอกให้นะ ก็หั่นเป็นแว่นๆใช่ไหมเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับตำน้ำพริกอ่ะ เออซอยซอยแล้วใส่ใส่ซอยพริกแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วน้ำน้ำปลาประมาณนี้ เขาเรียกพริกน้ำปลาใช่ไหม แล้วแต่ใช่ไหม อาจารย์ก็ตักเฉพาะพริก นะ ที่มันเป็นแว่นๆน่ะ เออสองสามอันเนี้ยตัก แล้วก็กินไหมแล้วกลืนไปเลยไม่เคี้ยว เออเพราะมันเผ็ด <laughs> รู้ไหม เออน้ำกลืนไปหน่อยนึงปุ๊บโอ้โหลงไปในท้อง แหมมันช่างร้อนท้องซะเหลือเกินนี่นะมีเคล็ดลับนะถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดเนี่ย นะให้คุณหั่นเป็นแว่นๆเล็กๆอ่ะ เออแล้วคุณก็กินไปแล้วกลืนลงไปแล้วไม่ต้องเคี้ยวอันนี้โอเค เออคุณจะได้ไม่เผ็ด <laughs> นะ อันนี้เซียมซีใบที่เจ็ดสิบเอ็ด ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้ขอให้คุณรักษาความดีความซื่อสัตย์ความขยันหมั่นเพียร ต่อสู้นะครับความยากลำบากต่างๆคุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้คุณต้องมีความ แน่วแน่มั่นคง นะ ในเรื่องของ ความรักความรักของคุณเนี่ยก็ราบรื่นมีความสุข นะต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกันให้ซึ่งกันและกันก็ดี พูดถึงธุรกิจค้าขายท่านในช่วงนี้ของท่านต้องขยันขันแข็ง นะครับเออมีจิตใจที่มุ่งมั่นอดทนคุณจะประสบความสำเร็จ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานถ้าท่านกำลังหางานทำอยู่เนี่ย ท่านมีโอกาสได้ตำแหน่งงานที่ดีนะ พูดถึงคะแนนสอบของท่านก็ขอให้ตั้งใจต่อไป จะประสบความสำเร็จ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ค่อนข้างหนักนะครับ ท่านจะต้องรักษาให้หายเป็นปกติ นะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ บริเวณหน้าอกและท้องคุณต้องระวังไว้ด้วย นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เออ โอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมายัง รวดเร็วเลยเออนะเออขอขายที่ก่อนนะ สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับว่าดวงชะตาประจำในวันจันทร์นี้นะครับทั้งเจ็ดวันเนี่ยดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีสีที่ไม่ดีประจำในวันนี้นะครับก็คือสีแดงนะครับสีแดงไม่ดีนะเพราะเป็นกาลากินีสัญจรประจำวันนะครับแล้วก็สีที่ดีที่สุดก็คือสีเหลือง สีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าที่ดีประจำวัน นะครับแต่สีที่ดีประจำวันสุดๆเลยก็คือสีม่วงนะสีม่วงรองลงมาก็คือสีส้มได้นะครับ เอ่อแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับต่อมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์นี้นะครับถือว่าท่านจะมีเสน่ห์นะครับเอ่อในตัวเองก็จะมีคนรักใคร่ที่ดีในดวงชะตาสระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ ตัดผมใหม่ในวันจันทร์ก็จะมีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์นะครับก็มีลาภด้วยเช่นกัน ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะครับในวันนี้คุณก็เสริมสวยให้เต็มที่เลยนะครับจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตานะครับและดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับในวันจันทร์เนี้ยนะดวงทั้งเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นกาลากินีสัญจรประจำวัน นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาเร็วนะครับความหยิ่งยโสของคุณจะสร้างปัญหาอุปสรรคให้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับต้องระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะในดวงชะตาของคุณด้วยนะครับและในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมาเลยนะครับประจำในวันจันทร์นี้นะครับคนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าในวันนี้เป็นสีประจำวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นจะนำพาซึ่งผลประโยชน์และนำลาภผลมาให้กับเจ้าชะตาแม้จะช้าบ้างแต่ก็จะรับเข้ามามากชนิดที่ไม่คาดฝันหรือผู้ชายซึ่งเป็นคนที่รูปร่างผิวคล้ำรูปร่างใหญ่มีกรามเป็นคนที่พูดน้อยแต่พูดออกมาได้แต่ละคำนั้นน่ะพูดมักได้แสบสันจะนำโชคลาภหรือสิ่งที่ดีมาให้ซึ่งอาจจะช้าไปบ้างแต่ก็ได้รับเข้ามาเยอะในดวงชะตานะครับดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยประณีตนะครับเป็นคนที่เกรงใจคนในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่างๆเนี่ยก็จะพูดได้ยาวนานพูดได้เยอะนะครับถือว่าก็ดีในเรื่องของการติดต่อเจรจาในเรื่องของกิจการการงานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับดวงชะตาต่อมาดวงคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับถือว่าดวงชะตาของคุณให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคพยาธิต่างๆนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยให้ระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะครับปวดเมื่อยนะปวดตามกล้ามเนื้อภูมิแพ้นะครับภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะโรคที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดต่างๆเนี่ยต้องดูแลสุขภาพนะครับหรือดวงชะตาบางคนเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายถิ่นฐานต่างๆก็ได้ในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมาคือคนที่เกิดในวันพุธประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อหรือสัญญาตลอดจนถึงคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้ความเชื่อถือศรัทธาและมีความเกรงอกเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้น นะครับถือว่าดีในดวงชะตาในหลงคำพูดนะเออเพราะฉะนั้นพยายามพูดให้ดีเข้าไว้จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับ ดวงชะตาต่อมาเลยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรู้วิชาการมากขึ้น ส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิต และมีความเจริญก้าวหน้าที่ดี มีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นในดวงชะตา จะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ดีนะ ดวงชะตาต่อมาประจำในวันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับความเชื่อหรือความศรัทธา ที่เจ้าชะตาเข้าไปเกี่ยวพันด้วย หรืออบายมุขต่างๆ ที่เจ้าชะตาให้ความสนใจทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อย กับการที่ต้องใช้ความพยายามในการไขว่คว้า เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง แต่ผลตอบแทนเนี่ยกลับได้ไม่ค่อยคุ้มตามที่ตั้งความหวังเอาไว้นะครับ แต่ขอให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความเพียรความพยายามนะครับ ความบักบั่นทำให้ดีที่สุดจะประสบความสำเร็จนะครับ ดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ประจำในวันจันทร์นี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือ การอุดหนุนจุนเจือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่ดี ซึ่งลักษณะของผู้ที่การช่วยเหลือนั้น จะมีผิวพรรณซึ่งเป็นคนที่ผิวขาวหรือขาวเหลือง มีฐานะทางการเงินที่ดี พูดดีก็ได้ พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน เป็นคนที่มีคำพูดที่น่าเชื่อถือ บุคคลลักษณะนี้จะช่วยส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้เลยนะครับเออนะ คุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้สำคัญที่สุดเลย คุณจะต้องยิ้มเข้าไว้ครับ เริ่มต้นสัปดาห์ยิ้มเข้าไว้ คุณจะมีความสุขนะ วันนี้อิทธิพลดวงดาวไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ แต่ที่อาจารย์ได้บอกเสมอถ้ามีปัญหาเนี่ยนะ แสดงว่ามันเป็นดวงเฉพาะบุคคลนะนะเอออันนี้คุณก็ต้องไประมัดระวังเอาเองนะครับ แต่ในวันนี้โดยภาพรวมเนี่ย มันก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับ แต่ซิมเหลงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยดาวงานคุณเนี่ยกัมมะนะครับ ก็อยู่ราภะ และเจ้าเดือนราภะมาอยู่กุมลัคนา และดาวเจ้าเรือนไปอยู่ภพสหัชชะ คืองานคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารมาก ในเรื่องของงานลาภและผลประโยชน์นู่นนี่นั่นนะครับ บอกได้เลยการงานวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จนะครับ คุณมีเกณฑ์การเดินทางอยู่แล้วในดวงชะตา โชคลาภจะมาจากความเหน็ดเหนื่อย ถ้าคุณมีความขยันขันแข็ง ดีคุณจะประสบความสำเร็จ การเงินก็จะมีเข้ามานะครับ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศ นะจะต้องอยู่เบื้องหลังเงียบๆอย่าเข้าประตูหลักต้องเข้าประตูด้านข้าง นะกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายเข้าไว้ เอออย่าทำตัวโดดเด่นให้มากนักเพราะถ้าทำตัวโดดเด่นเนี่ยจะมีคนหมั่นไส้คุณ ริษยาอาฆาตมาตลาย นะเพราะฉะนั้นพยายามนิ่งๆเข้าไว้อยู่อย่างสมถะ ดวงชะตาคุณในเรื่องของงาน นะราหูก็เป็นวินาศนะครับก็ต้องอดทนระมัดระวัง นะคุณอาจจะเหนื่อยนะครับแต่ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย นะ พุธคุณก็อยู่ลาภะ ทำธุรกรรมก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่น และตัวเลขในช่วงนี้หนึ่ง สี่ ห้าก็จะนำโชคลาภมาให้กับคุณ นะครับรวยประสบความสำเร็จเอาไว้เถอะแต่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนเมถุนเนี่ยดาวงานคุณก็เป็นเกษตร แล้วมั่นคงด้วย นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรความรักก็ดี นะส่วนการเงินการทองเนี่ยคุณมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังปัญหาเรื่องบริวารมักจะสร้างความเสียหายให้กับคุณ นะครับและในเรื่องของ ความรักบอกไปแล้วดีการงานก็ดี นะเออเพราะฉะนั้นการเงินก็บอกไปแล้วนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ก็กรกฎกรกฎยังไงก็เป็นวินาศอยู่ไม่ค่อยดีระวังสุขภาพ นะครับอุบัติเหตุนู่นนี่นั่น ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มีรายจ่ายอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังในเรื่องของเครดิตไว้ด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะส่วนความรักของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เออชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณต้องทำใจนะ เพราะหลายคนที่อาจารย์เคยดูดวงชะตามาเนี่ย นะทั้งลูกศิษย์เก่า กึก <laughs> แล้วใหม่ นะเออคืออย่ารีบร้อน นะครับอย่าถูกเจ้ากรรมนายเวรสับขาหลอกเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่ง เออไอ้คำว่าเจ้ากรรมนายเวรสับขาหลอกเนี่ย มันมาจากอาจารย์เป็นคนพูดนะ เออไว้ให้คุณระวังเลยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดาวบาปแล้วเคราะห์ส่งผลถึงดวงชะตาเนี่ยและในเรื่องของความรักเนี่ยต้องไม่ประมาทคุณดาวยังเป็นมรณะ <laughs> ไม่ค่อยดี เออทางแก้เคล็ดก็บอกให้คุณไปจดทะเบียนหย่าแต่ยังรักกันอยู่ นะ หรือ ช่วงนี้ก็ให้ อ่าไปไปมามาดีที่สุด นะครับหรือแยกห้องกัน นอนห้องเดียวกันให้แยกเตียง ประมาณนี้นะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี สิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยดาวงานคุณดาวศุกร์อยู่สู่พระการงานประสบความสำเร็จ ส่วนการเงินคุณก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ใครรับราชการระวังถูกตรวจสอบ ร้องเรียนมีปัญหา นะครับเอกสารก็ต้องดูให้ดีด้วย นะเออเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องวุ่นวายเยอะแยะมากมายเหนื่อยนะครับระวังในด้านของสุขภาพไว้ด้วยเช่นกันบางคนทำงานเต็มที่แต่ก็ถูก เจ้านายเพ่งเล็งไม่ค่อยดี นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันดวงคุณการงานวันนี้ดีประสบความสำเร็จ นะครับแต่แต่ให้ระวังนิดนึงอาทิตย์เสียนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบอย่าประมาทนะครับเออในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะแต่การเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลดวงคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาวกรรมะก็ยังอยู่ภพมรณะติดต่อสื่อสารทางไกลดีนู่นนี่นั่นนะครับบริวารไม่ค่อยดีในวันนี้ส่วนการเงินจะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับเออนะเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยดวงมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไร และความเสียหายต่างๆก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีตุลมากนัก ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรไอราศีพิจิก พิจิกดาวงานวันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นติดต่อเจรจาอะไรก็แล้วแต่ให้เลื่อนไปก่อนจะมีปัญหากับบริวาร นะครับหรือคนที่อายุน้อยกว่าระวังฟืนไฟ นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะ พิจิก พฤษภเนี่ยควรทำประกันไว้นิดนึง ครบวงจรเข้าไว้ดีที่สุดเพื่อเซฟความเสี่ยง และโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกเนี่ย ถ้าคุณทำโครงการใหญ่ๆถ้าคุณคิดจะทำเนี่ยนะ นะให้คุณทำประกันไว้เลยดีที่สุดนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะอย่างเช่นในเจ็ดปีนี้คุณต้องเจอแน่ไฟไหม้ ไฟช็อตต้องเจอแน่ นะครับเพราะคุณจะใช้พลังงานมากถ้าคุณ ทำโรงงานใหญ่โตเนี่ยก็ต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับในด้านของการเงินของคุณเนี่ย นะการเงินก็วันนี้ก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยดาวพุธวันนี้ดีนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมายงานดี นะแต่ความรักครอบครัวไม่ค่อยดีจะมีปัญหา นะครับเออเพราะฉะนั้นในด้านการเงินก็ถือว่าจะมีเงินเก่าๆเข้ามา ประสบความสำเร็จแต่ก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วย ต่อมาชาวราศีมังกร ราศีมังกรในดวงคุณในเรื่องของงานดาวศุกร์อยู่พันธุดีนะครับการงานนะครับถ้าคุณติดต่อเจรจาอะไรในวันนี้ประสบความสำเร็จดี นะครับแต่เพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ระวังจะมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่น นะครับส่วนด้านการเงินก็ต้องขยันให้มาก จะประสบความสำเร็จ เออความรักคู่ครองก็ ดีนะครับในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวราศี กุม ราศีกุมดวงคุณมีโชคลาภเข้ามา เออจากสิ่งเก่าๆก็ถือว่าดีไม่ควรเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป นะครับการเงินมีเข้ามาก็จะมีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน วันนี้ดาวคู่ครองความรักไม่ค่อยดีระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิพามีนชาวราศีมีนดวงชะตาคุณเป็นคนที่ปากกระใจตรงกันระวัง ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกให้ดี นะครับแต่นะฉะนั้นในดวงชะตาคุณในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะครับดาวอังคารในวันนี้ก็จะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับความรักของคุณเนี่ยคู่ครองก็ดูแลจะใส่คุณดีในระดับหนึ่ง นะแต่ในวันนี้ให้คุณระวังอุบัติเหตุมากที่สุด ของชาวราศีมีนเกี่ยวข้องกับไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะ โอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อืม ชึบใบที่หนึ่งนะครับ ชึบใบที่สอง ชึบใบที่สามโอเคราศีวีนะครับเริ่มเจ้าหมอราศีเราจะเปิดประจำใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ ราชินีถือถ้วย นะถือว่าในด้านของการงานธุรกิจส่วนตัวต่างๆเป็นนายหน้าเป็นที่ปรึกษา นะ เป็นแพทย์ทันตแพทย์หรืองานด้านศิลปะดีนะครับการเงินมีพอใช้ถือว่าเรื่อยๆนะ ส่วนความรักก็มีโอกาสได้พบคู่ครอง นะครับถ้าคุณได้เข้าสังคมต่อมาคุณเริ่มไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ครับ The Magician นะครับดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารต่างๆ คุณเป็นคนที่เก่งนะครับสามารถทำงานได้อะไรได้หลายๆอย่างนะ การเงินก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนความรักก็อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในด้านของความรัก ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่ สามคุณได้ครับ The Chariot ดวงคุณดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะครับอาชีพการงานเกี่ยวข้องกับการขนส่งต่างๆและการใช้ภาษาถือว่าดีส่วนการเงินนะครับจะมีปัญหาด้านการเงินอยู่บ้างแต่ก็สามารถแก้ไขได้ นะครับในด้านของความรักก็ถือว่ามีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหัน เอ่อโดยไม่ได้นัดหมายนะพบแบบกระทันหันแล้วถ้าคุณเจอคู่ครองความรักก็พยายามขอไลน์ขอเบอร์เขาไว้ เออไม่ใช่ขอแพ็กลิงก์นะ ให้ชมให้ชมแพ็กลิงก์ <laughs> แหม โอเคอันนี้ครบสิบสองราศีแล้วถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ